สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับ อี พี นี้เป็น DCA EP ที่ สิบเก้า แล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาอัปเดตพอร์ตสั้นๆ และช่วงนี้ตลาดเอาอีกแล้วนะครับพี่ๆ ตลาดแบบลงหนักมาก ผมก็เลยจะจะมาแชร์ว่าณสภาวะตลาดแบบนี้ปกติผม day trade อยู่ แล้ววันที่มันแบบตลาดไม่เป็นใจ day trade ไม่ค่อยได้ หรือว่าจะ day ได้แต่แบบว่าถือหุ้นข้ามวันไม่ได้อะไรแบบนี้เนี่ย ในสภาวะตลาดแบบนี้ผมทำยังไง ผมมีไอเดียสั้นๆมาเล่าให้ฟังนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มเลยนะครับพี่ๆ นี่คือพอร์ตก่อนที่จะเริ่ม DCA นะครับพี่ๆ ตอนนี้เนี่ย บี ซี พี จี เนี่ยก็ลบอยู่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ East Water ลบ สองจุดสองแปด นะครับ InTouch บวก ยี่สิบสี่ LH บวก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ที ที ดับเบิลยู เนี่ย ห้าจุดแปดหนึ่ง นะครับ พอร์ตของเราเนี่ยประมาณ สองหมื่นสี่พัน นะครับ ต้นทุนนะครับ บวกกำไรก็เป็น สองหมื่นห้าพัน กว่านะครับจำนวนที่ซื้อเพิ่มก็มีตามนี้นะพี่ๆ ผมซื้อตัวละ สองร้อย บาทนะครับ ที ที ดับเบิลยู เนี่ยซื้อเพิ่มมา สิบเจ็ด ตัว LH ซื้อเพิ่มมา ยี่สิบเอ็ด InTouch ซื้อเพิ่มมา สอง ตัว แล้วก็ East Water เนี่ยซื้อมา ยี่สิบเอ็ด ตัว บี ซี พี จี เนี่ยซื้อมาทั้งหมด สิบหก ตัว แล้วก็ได้เพิ่มเข้ามาเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นออเดอร์ก็ match ครบทุกตัวนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับจำนวนที่ซื้อเพิ่ม หลังจากซื้อเพิ่มนะครับ มูลค่าก็จาก สองหมื่นห้าพัน ก็เป็น สองหมื่นหกพัน เพราะว่าเราเติมเข้าไปอีก หนึ่งพัน บาทนะครับ ตอนนี้ บี ซี พี จี เนี่ยเราลบ สิบสี่จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ East Water ลบ สองจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ InTouch ยี่สิบสี่จุดหนึ่งเก้า นะครับ LH สิบเจ็ดจุดแปดแปด แล้วก็ ที ที ดับเบิลยู เนี่ยลบ สี่จุดเจ็ดหก นะครับ ที ที ดับเบิลยู เนี่ยถัวแล้วถัวอีกนะพี่ๆ ถัวแล้วถัวอีกแล้วแบบหุ้นอยู่ที่เดิมนานมากๆนะครับ ก็เลยจะไปต่อถ้าเกิดว่ามันลงไปมากๆจนมันเสียทรงจริงๆ ตอนนั้นเนี่ยผมค่อยจะ พิจารณาอีกรอบหนึ่งว่าจะคัดไหมนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังสู้ต่อยังไปต่อโดยเฉพาะ บี ซี พี จี ที่มันลบเยอะๆเนี่ยผมก็จะรอดูโซนแบบสุดๆก่อนว่าอ่ะฟังเส้นสุดท้ายรอดไม่รอดถ้าไม่รอดก็ออกแต่ถ้าเกิดว่ารอดก็ไปต่อนะครับ มูลค่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ บี ซี พี จี เนี่ยลบอยู่ หกร้อย กว่าบาทนะครับ East Water ลบอยู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ บาทนะครับ พี่พี่เห็นว่ามูลค่า East Water มันท่วมเพื่อนขึ้นมาเพราะว่าผมเติมเพิ่มนะพี่ๆก็ซื้อถัว East Water ไปแล้ว หนึ่ง ไม้นะครับ InTouch ผมจะหาจังหวะเข้าอีกนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีการปรับตัววิ่งเป็นเทรนขึ้นไปหรือว่าแบบมันแช่อยู่แถวนั้นนานๆเนี่ยอาจจะมีการถัวขึ้นนะครับ รอบนี้ผมจะถัวขึ้นเพราะว่ากราฟของ InTouch เนี่ยมันวิ่งเป็นเทรนอยู่นะครับ แล้วก็ LH เนี่ยก็กำลังไหลขึ้นไปเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสเหมาะเนี่ยอาจจะถัวขึ้นเหมือนกันด้วยนะครับสำหรับตัวของ LH แต่ว่าทั้ง สอง ตัวเนี่ย performance ถือว่าโอเคนะครับ ในอนาคตเนี่ย อ่าผมมองไปถึงการเพิ่มจำนวนตัวแล้วก็เพิ่มจำนวนเงินในแต่ละเดือนด้วยนะครับ แต่ว่าณตอนนี้เอาเท่านี้ไปก่อนนะครับ ส่วนที่เหลือก็ยังจะ เก็บไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ย ที ดี ดับเบิลยู เนี่ยถัวแล้วถัวอีกถัวจนลบแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนจากที่มันลบเยอะๆนะเพราะว่าเราแบบถัวเรื่อยๆถัวเรื่อยๆแล้วราคามันย่ำอยู่ที่เดิมเรื่อยๆ ตอนนี้ก็น่าจะแบบใกล้เคียงกันแล้วพี่แบบขยับเข้ามาหากันเรื่อยๆแล้วครับต้นทุน อัปเดตพอร์ตวันนี้สั้นๆแค่นี้เลยนะครับ สิ่งที่ผมจะมาแชร์เพิ่มเติมเนี่ยผมจะเน้นไปที่ตรงนี้ซะมากกว่านะครับพี่ๆภาพนี้เป็นภาพเซตนะครับพี่ภาพรวมของปัจจุบันนะครับพี่ๆมันจะทะลุไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย แต่เขาไม่ไหวนะพี่ๆก็จะมีแนวต้านอยู่ตรงนี้ แล้วก็แนวรับไกลๆอยู่ตรงนี้ แล้วก็แนวรับอีกส่วนหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ไอเดียในสภาวะที่ตลาดเป็นแบบนี้นะครับพี่ๆสิ่งที่เราต้องดูนะครับไม่ว่าจะเป็นการ day trade run trend หรือว่า swing trade หรือว่าการเทรดแบบไหนก็ตาม ต้องเทรดในตอนที่หุ้นมันสวิงขึ้นหรือว่าเซ็ตเนี่ยมันสวิงขึ้น ย้ำอีกครั้งว่าเซ็ตต้องสวิงขึ้น เดี๋ยวผมเอาแนวรับแนวต้านออกไปเลยแล้วผมจะโฟกัสว่าเวลาไหนควรทำอะไรโดยเฉพาะหลายๆคนที่ทำงานประจำนะครับ อันนี้ผมแชร์ให้พี่ๆในกลุ่มคัดหุ้นไปแล้ว แต่ว่าผมเอามาแชร์ให้พี่ๆที่แบบว่าเป็นสายฟรีค่อยๆเก็บไปด้วยนะครับ ก็คือตอนที่เราจะเทรดคือตอนที่เซ็ตมันเป็นขาขึ้นแบบนี้นะครับพี่ๆมันเป็นสวิงขึ้นแบบนี้ ให้มาเทรดตรงนี้อ่าให้มาเทรดตรงนี้ ให้มาเทรดตรงนี้ ให้มาเทรดตรงนี้พี่ๆจะเห็นว่าไอ้กราฟชุดเนี้ยมันใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะอีกสวิงขึ้นเนี่ยแล้วก็ชุดนี้เหมือนกัน ชุดนี้ใช้เวลากี่สัปดาห์อ่ะพฤศจิกาธันวาแปดสัปดาห์อ่ะตรงเนี้ยแปดสัปดาห์เนี่ยขึ้นเนี่ยแล้วก็มาเทรดชุดนี้ มาเทรดชุดนี้ มาเทรดชุดนี้ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ นี่คือจังหวะที่ควรเข้าเทรดอ่านี่คือจังหวะที่ควรเข้าเทรดนะ ก็คือตอนนี้มันอยู่อีกด้าน มันไม่ใช่ด้านนี้ มันต้องเป็นด้านนี้ถึงจะเทรดอีกรอบนึง และตอนนี้ทำอะไร อ่า และตอนนี้ทำอะไร ตอนนี้คือตอนที่จะไม่เทรดนะครับพี่ๆ ช้าๆอีกรอบนึงก็คือ เราจะเทรดตอนที่ อ่ะกราฟเซตเนี่ยหลักเนี่ยเป็นขาขึ้นแบบนี้ จิ้มขึ้น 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 แบบนี้ไม่เอา ต้องจิ้มขึ้น แล้วก็บทสุดท้ายรอบต่อไปนะ รอบต่อไปก็คือจิ้มขึ้นแบบนี้ อ่า จิ้มขึ้นแบบนี้นะ ค่อยเอาเคลียร์นะ ตรงเนี้ยและจังหวะแบบนี้นะครับ จังหวะที่เซตลงแบบนี้ ผมทำอะไร แล้วก็ผมแนะนำให้พี่ๆที่อยู่ในกลุ่มคัดหุ้นทำอะไรนะครับพี่ๆ ทีนี้ช่วงเวลาแบบไหนที่เราไม่ควรเทรดและควรอยู่เฉยๆ นี่คือสิ่งที่มือใหม่ร้อยละแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทำไม่ได้ก็คือการอยู่เฉยๆ และก็เทรดเฉพาะในเวลาที่ควรเทรด การอยู่เฉยๆ นี่คือสิ่งที่รายย่อยส่วนใหญ่ทำไม่ได้ ช่วงเวลาแบบนี้เราจะไม่เทรดนะครับพี่ๆ พี่ๆดูการสวิงของกราฟนะ เมื่อกี้ผมบอกว่าถ้ามันขึ้นขึ้นขึ้นนะเทรด แต่ว่าขาลงแบบนี้เราจะไม่เทรดนะพี่ๆ ย้ำอีกครั้งว่าเราจะไม่เทรด ขาลงแบบนี้ ลงแบบนี้ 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 เราจะไม่เทรด รวมถึงชุดล่าสุดก็คือชุดที่ลงแบบนี้ เราจะไม่เทรด เราจะอยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆ หมายความว่าอยู่เฉยๆ โดยที่ไม่เทรด เอาเวลาไปวางแผนให้เยอะกว่า นั่นหมายความว่าช่วงนี้นะครับพี่ๆ ช่วงที่มันชันลงเนี่ย ช่วงที่มันชันลง คือช่วงที่เราจะไปทำการบ้านหุ้น คือเราจะไม่เทรด แต่เรายังทำการบ้านหุ้น ทำไปทำไม ก็ทำเพื่อที่จะมาเทรดขาขึ้นแบบนี้ไง เนี่ย อ่า ก็จะเป็นแบบนี้ อ่า แล้วก็รอขาขึ้นรอบถัดไปไง รอให้มันกลับตัวแล้วก็เป็นขาขึ้นรอบถัดไป ซึ่งการเป็นสวิงขึ้นถัดไปเนี่ย มันจะบ่งบอกประมาณแบบ มันต้องใช้เวลาเป็นอาทิตย์ เป็นสองอาทิตย์นะพี่ๆในการเหวี่ยงขึ้นแบบเนี้ย มันจะใช้เวลาในการเหวี่ยงหลายวันอยู่ เพราะฉะนั้นระหว่างที่มันลงนะครับ ใครที่ติดดอยอยู่หรือว่าแบบผิดแผนเนี่ย คัดออกมาเลย จะมีบางคนที่ชอบเทรดในวันที่ตลาดมันเขียว ซึ่งนั่นหมายความว่าเขาจะมาเทรดตรงนี้ เห็นไหม เขาจะมาเทรดตรงปลายนี้ เพราะว่ามันเขียวมาเต็มที่ไง ไปเทรดตรงปลายนี้ แล้วก็จะตลาดก็จะลง อ่า แล้วก็เทรดตรงปลายนี้ เหมือนว่ามันขึ้นมาเยอะแล้วอ่ะ แล้วก็มาเทรดตรงปลายนี้ แล้วก็วางแผนไม่ดี ตลาดลง มันก็จะขาดทุน มันจะกลายเป็นว่าคนที่ไปเข้าตอนที่แบบว่าเขียวๆ หรือว่าบูมมากๆ บูมมากๆ บูมมากๆ แบบเนี้ย มันจะทำให้เกิดอาการคร่อมจังหวะตลอดเวลา ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะเคยผ่านประสบการณ์ตรงนี้มาว่าอ่ะแต่ละสภาวะตลาดทำยังไง จังหวะที่ตลาดลงแบบเนี้ย เราจะอยู่เฉยๆ โดยที่ไม่เทรด แต่ว่าเราจะทำการบ้านหาหุ้นที่มันถูก หาหุ้นที่มันยังเป็น strong trend หรือว่าอ่ะการเป็นแบบว่ายก high ยก low แบบเนี้ย มันยังแข็งแรงอยู่ มันจะเป็นขาขึ้นแบบแข็งแรงอยู่ เราจะไปหาหุ้นแบบนั้น ไปทำการบ้านหุ้นแบบนั้น รวมไปถึงการที่อ่ะหุ้นมันลงหนักนะ แต่ว่ามันยังไม่เสียทรง มันยังเป็น uptrend อยู่ แบบนี้ก็เก็บเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นณช่วงเวลาที่ตลาดลงทำการบ้านให้หนัก หาหุ้นให้เยอะ เพื่อที่จะเพื่อที่จะอะไรครับทุกคน เพื่อที่จะเอาไปเทรดตอนไหน ก็เพื่อที่จะเอามาเทรดตอนที่มันเป็นขาขึ้นแบบนี้ไง ขาขึ้นแบบนี้ไง รอบนี้ได้เยอะมากเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครดูเป็นอะตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็รอนะครับพี่ๆรอมันกลับตัวตรงนี้เนี่ย ช่วงนี้เราจะทำการบ้านนะ ตั้งแต่สองสัปดาห์ที่ผ่านมาแบบนี้ ตั้งแต่ประมาณวันที่ สิบเจ็ด สิบแปดน่ะ มันจะมีมนุษย์ฝืนโลกทุกคน มนุษย์ฝืนที่แบบว่าเอ่อสู้ได้นะทุกคน ทุกคนใจสู้ได้นะ แต่ว่าสู้สู้ให้ถูกเวลาด้วย อย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าเป็นขาลงแบบนี้ไม่เอา ถ้าเมื่อไหร่ที่ทุกคนไปสู้อ่ะ แบบว่าไปถัวสู้ไปอะไรสู้แบบนี้เนี่ย ติดดอยแน่นอน เพราะว่าตลาดมันเป็นขาลง มันจะทุบหุ้นพี่ๆแบบปั้งปั้งปั้งลง เพราะฉะนั้นอันที่เป็นหลังเขาแบบนี้ไม่เอา รอ เมื่อไหร่ที่เป็นหลังเขาแบบนี้ หนึ่ง สาย วี ไอ ให้ไปหาหุ้นที่ถูก แล้วก็ยังเป็น sideway หรือว่า downtrend ไม่เอานะทุกคน แบบว่ายังเป็นขาลงแบบนี้ไม่เอานะ เราจะเอาเป็นแบบ sideway หรือว่าเป็น uptrend อ่ายก high ยก low เท่านั้น เดี๋ยวเรื่องนี้ผมจะค่อยๆสอนพี่ๆด้วยนะครับ ใน อี พี ถัดไป อันนี้เอา basic ง่ายๆแค่นี้ก่อน เมื่อไหร่ที่ตลาดเริ่มวกกลับตัวขึ้นมาแบบนี้ อ่า รอบนั้นเลยพี่ก็แป้งใส่เข้าไปเลย หวดเข้าไปเลย มีตัวอย่างมาคร่าวๆให้ดูนะครับ อันนี้คือผมไม่ได้บอกให้ไปซื้อ ซี พี โอ นะครับ ผมเอามายกตัวอย่างเฉยๆ อ่า ก็จะมีแบบนี้ เอ นี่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 คือตัวอย่างนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ ซี พี โอ คร่าวๆตามนี้ นี่คือตัวอย่างนะครับ การที่หุ้นตัวหนึ่งเนี่ยย่อลงมา ในวันที่ตลาดย่อ ซี พี โอ มันก็ย่อลงมาแบบนี้นะครับ พอ ซี พี โอ ย่อลงมาแบบนี้ทุกคนก็หาแผนเข้าได้เลยนะครับว่าโอเค หุ้น ซี พี โอ หน้าตาเป็นแบบไหน พฤติกรรมเป็นแบบไหน ทุกคนจะเห็นว่าเวลาเขาย่อมาถึงตรงนี้ใช่ไหม อ่า เวลาเขาย่อมาถึงตรงนี้ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าไม่หลุด เขาจะยิงขึ้นไปขาย อ่า ถึงตรงนี้ใช่ไหม ถ้าไม่หลุดเขาจะยิงขึ้นไปขาย ถึงตรงนี้ใช่ไหม ไม่หลุดเขาจะยิงขึ้นไปขาย ถึงตรงนี้ใช่ไหม อ้าว ไม่หลุดอีกแล้ว Divergence ด้วยนะครับ สมัครไอไอ Divergence ด้วยนะ อ่า คิดเอานะทุกคน ผมไม่ได้แนะนำนะ ซื้อหรือไม่ซื้อคิดเอาหรือว่าตัวเองชอบตัวไหนคิดเอาเห็นไหมว่าผมเป็น วี ไอ ถือยาวก็จริงแต่ว่าผมจะดูกราฟด้วย เพราะอะไรผมถึงต้องดูกราฟด้วย เพราะการที่เราซื้อหุ้นที่แบบว่ากราฟมันไม่เสียทรงมันจะเป็นขาขึ้นอยู่ มันจะทำให้เราเนี่ย ไม่ขาดทุน เพราะว่ากราฟมันยังวิ่งเป็นเทรนอยู่ หุ้นที่เป็นขาขึ้นแต่มันก็ขึ้นต่อ ตัวอย่างอ่ะอันนี้คือตัวอย่างที่แบบว่าอ่ะตลาดย่อลึกแต่ว่าหุ้นมันไม่ลงมันยังอยู่ตรงนี้นะครับพี่ๆก็หาจังหวะเข้าได้นะครับอ่าถ้าเกิดว่าจะเข้านะ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะ แล้วทีนี้มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่พี่ๆจะเคยเห็นเหตุการณ์นี้ก็คือแบบว่าตัวอย่างนะ อ่ะตัวนี้ เห็นไหมมันจะมีบางคนบอกว่าโอ้โหโค้ช เอส ที จี ที เนี่ยดีนะ เอส ที จี ที เนี่ยดีนะ พื้นฐานดีนะ ถูกนะ พี อี ถูก Margin of Safety อะไรก็ว่าแต่อะไรก็ตามแต่แบบถูกมากๆเลยโค้ชเนี่ยเป็นไงซื้อแล้วเป็นไง เนี่ยใครที่แบบว่าไปเผลอรับมีด อ่าไปเผลอรับมีดนะครับแถวๆเนี้ยเออมันหยุดลงแล้วแหละเนี่ย เรียบร้อย เห็นไหมว่าทำไมมันถึงลงต่อล่ะทำไมมันถึงลงต่อเนี่ยพื้นพื้นฐานดีเนี่ยพื้นฐานดีเนี่ยไม่ใช่ว่าพื้นฐานไม่ดีนะ ง่ายๆ จุดใต้ตำตอนิดเดียวก็คือ หุ้นมันเป็นขาลงเนี่ยหุ้นมันเป็นขาลงเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เราจะเทรดหุ้นเป็นขาขึ้นมันถึงจะขึ้น เป็นหุ้นพื้นฐานดีที่ขึ้นอ่าตัวอย่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ให้ไปหาหุ้นที่แบบว่ามันไม่ใช่ขาลงแบบนี้มันคือขาลงนะ ถ้าเป็นขาขึ้นก็จะเป็นประมาณแบบอ่ะตัวอย่างตัวอย่างพี่บีอ่ะตัวอย่างก็อ่ะกันกุลคลิปนี้ให้ความรู้เยอะนะเนี่ยแบบนี้คือขาขึ้นทุกคนเห็นไหมกันกุลอ่ะเห็นไหมว่าแบบเนี้ยมันคือขาขึ้น เอส ที จี ที มันลงแบบนี้เมื่อกี้ไอเนี่ยมันเป็นขาขึ้นนั่นหมายความว่าเวลามันยกขึ้นแบบเนี้ยพี่ๆก็หาจังหวะเข้าได้เลย เห็นไหมว่าในเวลาที่เซ็ตขึ้นแบบนี้เนี่ยเราจะเทรดในเวลาที่เซ็ตขึ้นใช่ไหมนั่นหมายความว่าเวลาที่เซ็ตมันลงมาแบบนี้เราต้องหาหุ้นแบบกันกุลเนี่ยไว้เนี่ยอ่าหาหุ้นแบบกันกุลไว้ตรงนี้ ถ้าสมมติว่ามันขึ้นแล้วมันย่อมาตรงนี้ แล้วเซ็ตลงมาตรงนี้เซ็ตลงหนักๆแล้วนะมันอยู่ตรงนี้ แล้วหุ้นกันกุลอยู่ตรงเนี้ยประมาณเนี้ยพี่ๆก็หาจังหวะเข้าไปเลย นี่คือในวันที่ตลาดลง ผมจะทำการบ้าน ผมจะไม่เทรดเพราะว่าไปเทรดสวนตลาดเนี่ยมันเป็นการเหมือนโดดรับมีด ตอนที่ผมฝึกเทรดหุ้นใหม่ๆใช่ไหมอาจารย์ผมเขาด่าเขาด่าผมว่าขออนุญาตใช้คำนี้นะ ก็คือผมขออนุญาตใช้คำที่เขาพูดเลย การรับมีดเนี่ย การเทรดหุ้นสวนเทรนด์มันคือการรับมีด การรับมีดมันไม่ได้เรียกว่าเท่ มันเรียกว่าโง่เขาด่าผมอย่างนี้เลย <laughs> จากวันนั้นจนถึงวันนี้ผมก็จำมาตลอดว่าหุ้นขาลงอ่ะอย่าอย่าอย่าผมก็เลยเอามาแชร์ให้พี่ๆฟัง เพราะฉะนั้นหุ้นต้องเป็นขาขึ้นหรือว่าแบบเป็น sideway ก็ได้นะครับ sideway ก็คือแบบว่าอ่ะมันย่อแล้วไม่หลุดแบบเนี้ยอ่า นี่คือ sideway นะ ถ้าเกิดว่าแบบอ่าเซตขึ้นแบบนี้แล้วเซตลงแบบเนี้ยขาลงแบบนี้เราจะไม่เทรดนะ ตอนที่ย่อแบบเนี้ยเราจะมาหาหุ้นเทรดว่าเออตัวไหนมันย่อแล้วมันไม่ลงอ่าหลังจากที่เซตกลับขึ้นไปใช่ไหมแล้วก็หวดอันนี้ขึ้นไปด้วยอ่าก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับไอเดียในวันนี้นะครับ วันนี้ให้ของแพงนะเนี่ย เป็นเรื่องแบบ basic มากๆ แล้วก็แต่ว่าอันนี้เป็นแก่นสำคัญก็คือหุ้นต้องเป็นขาขึ้นในเวลาที่เซตลง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำตอนนี้ก็คือ พี่ๆต้องไปหาการบ้านว่าหุ้นตัวไหนที่มันถูกหรือว่ามันไม่ลงต่อแล้วนะครับ แบบมันเป็น sideway หรือว่ามันยังเป็น uptrend ที่แบบว่าค่อยๆไต่ขึ้นไปอยู่ แต่ว่าตลาดลงนะ แต่ว่ามันยังไต่ขึ้นไปอยู่ หุ้นแบบนี้คือหุ้นที่แบบว่าเขาแข็งแรงหรือว่าแบบเทรนของเขาเนี่ยค่อนข้างแข็งแรง มันจะทำให้เราเทรดแล้วได้กำไรนะครับสำหรับวันนี้ก็แชร์ประมาณนี้นะครับ ความรู้เพิ่มเติมของวันนี้เนาะ สำหรับไอเดียตอนที่หุ้นลงก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าหุ้นลงแบบนี้ผมไม่เทรดนะครับ ผมจะแวะไปทำการบ้าน ถ้าเกิดว่าอยู่จะลงปล่อยลงไปเลย พอร์ต day trade ทำไง พอร์ต day trade ผมถือพอร์ตเปล่าไปแล้ว ไม่มีหุ้นสักตัว ทิ้งไปหมดอ่าชน เอส แอล ใช่ไหมชน cut loss ใช่ไหม cut ไปเลยโยนทิ้งไปเลย เดี๋ยวตอนตลาดกลับมาเนี่ยผมหวดแล้วมันเดี๋ยวมันก็คืนมากำไรผมอะแบบส่วนที่ cut loss ไปใช่ไหมเวลาหุ้นขึ้นเนี่ยตลาดกลับมาเนี่ยผมหวดเปี้ยงเดียวกำไรที่หายไปเนี่ยคืนมาหมดนะครับ แต่ว่าณเวลาที่ตลาดลงสิ่งที่เราต้องทำก็คือหาหุ้นไว้รอ เมื่อไหร่ที่ตลาดกลับมาวิ่ง แล้วก็หวดไปหุ้นเราก็จะวิ่งตามตลาดนะครับ ก็หวังว่าเกร็ดความรู้ของวันนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้พี่ๆเอาไปปรับใช้ได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ